ไปดูไทม์ไลน์โผนายพลตำรวจกันสักนิดสิครับ เอาขึ้นจอเลยนะครับ โผแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพลตำรวจ ไทม์ไลน์ของมันจะเป็นดังนี้
มีสองจังหวะ
ยี่สิบ พฤศจิกา วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันพุธ
จะมีการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพลที่เขาเรียกกันว่านายพลใหญ่
ค่ะ
นายพลใหญ่ประกอบด้วยรองผบตรซึ่งว่างอยู่สี่ตำแหน่ง
สี่ตำแหน่งด้วยกัน
ผู้ช่วยผบตรซึ่งว่างอยู่
เจ็ดตำแหน่งค่ะ
เจ็ดตำแหน่ง และระดับผู้บัญชาการ
อันนี้สำคัญมาก
พบช ซึ่งว่าง
สิบสี่ตำแหน่งทีเดียว
โอเค
อืม
ไฮไลท์อยู่ที่การแต่งตั้งโยกย้ายระดับผู้บัญชาการประจำกองบัญชาการ
ใช่ค่ะ ว่างถึงสิบสี่ตำแหน่ง
ว่างสิบสี่ตำแหน่ง
อืม
ใช้เกณฑ์อาวุโสห้าสิบ
ค่ะ ที่เหลือ
ใช้ความเหมาะสมอีกห้าสิบขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ว่ากันที่จริงนะ รองผบตรผู้ช่วยผบตร ก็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 โอเคจะว่าไปแล้วนะขามันก็เลยลอยสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อยู่ที่ผบตรจะให้ใครคนไหนทำอะไร
ให้ดาบอะไรทำอะไร
ไม่ให้ทำก็ไม่มีอะไร
อืม แต่ถ้าให้ทำก็มีบทบาท
ถูกไหมครับ แต่ตำแหน่งผู้บัญชาการที่ว่างสิบสี่ตำแหน่งมีความหมายมากๆเขาใช้เกณฑ์อาวุโสครึ่งหนึ่ง
มีทำ แล้วก็ใช้ความเหมาะสมอีกครึ่งหนึ่ง
โอเคไปดูกันสักนิดสิครับไปดูโผนายพลใหญ่
หรือดุลพินิจนั่นแหละ อืม
ขอโฟกัสไปที่เฉพาะ
ตำแหน่งสำคัญ
ระดับผู้บัญชาการนะ
ค่ะ
โอเค ดูสิครับว่า เขาจะสลับกันอย่างไรเวลาพูดถึงแต่งตั้งโยกย้ายมันก็มีทั้ง เลื่อนขึ้น และมีทั้งสลับในระนาบเดียวกัน
ค่ะ
ถูกไหม
สลับจากที่ดีไปที่ไม่ดี ที่ไม่ดีมาที่ดีอะไรแบบเนี้ย
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
คล้ายๆแบบเนี้ยค่ะ อืม
ไปดูสิครับใครรุ่งใครร่วง
ค่ะ
ด้วยความเคารพบนจอณขณะนี้เป็นโผนายพล ระดับผู้บัญชาการ
นครบาล
เอาเฉพาะกองบัญชาการสำคัญสำคัญก็พอ
ค่ะ
ขณะนี้ มันมีโผว่อนออกมาสองโผ
ค่ะ
โผไหนใช่โผไหนไม่ใช่ก็วัดวากันก็แล้วกันนะครับพรุ่งนี้ก็รู้พรุ่งนี้จะมีประชุมคณะกรรมการกตร
วันนี้จะรู้พรุ่ง อ๋อ พรุ่งนี้จะชัวร์อืม
วันนี้วันนี้เป็น
วันนี้เข้ากันกรองใช่ไหมคะ
วันนี้เข้ากันกรอง
วันนี้ก็รู้
ปฏิบัติการเข้ากันกรองเนี่ยมันเป็นปฏิบัติการยื่นหมูยื่นแมวเป็นปฏิบัติการประทับรับรอง
เคาะครั้งสุดท้าย อ๋อ ประทับรับรอง นึกว่าเคาะครั้งสุดท้ายแต่พรุ่งนี้ชัวร์
ใช่ใช่ใช่
วันนี้รู้ พรุ่งนี้ชัวร์
ด้วยความเคารพเผลอๆบางครั้งกลั่นกรองเนี่ยมันเป็นแค่พิธีกรรม
เอาเหรอ
มันจบก่อนเข้าบอร์ดกลั่นกรองมันต้องจบก่อนเข้าบอร์ดกลั่นกรอง
ไม่ได้ ถ้าไป
เข้าบอร์ดกลั่นกรองมันเป็นเรื่องของการสแตมป์รับไม่ใช่ไหมพูดงี้ก็น่าเกลียดก็เป็นการ
ไม่จบไม่ได้ กลั่นกรองไง
เซ็นรับรองว่ามันได้ผ่านตามกระบวนการที่กฎหมายกำหนดแล้ว
กลั่นกรองละ กลั่นกรองละอืม
แต่มันจบก่อนแล้ว
อ่า มันจบก่อนเข้าพรุ่งนี้
เหมือนการประชุม เรื่องใหญ่ๆสำคัญสำคัญความเป็นความตายของใครของประเทศเขาจบก่อนการประชุม
นอกรอบเขาคุยกัน
เมื่อเข้าประชุมมันแค่พิธีกรรม
เสด็จน้ำอืม
โอเคเพราะขณะนี้โผในพลเนี่ยโผผู้บัญชาการมันออกมาสองโผไปดูทีละโผนะ
ค่ะ โอ้มีสองโผเอาตำแหน่งเริ่มจาก
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ผบชนในตำแหน่งสำคัญเลย
ซึ่งจะว่างซึ่งจะว่าง
ว่างค่ะ
โผแรกนะโผที่หนึ่ง แคนดิเดตก็คือ
พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์จากรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผบชนรองผบชน
โผหนึ่งบอกว่าจะได้ขึ้น
อืม
ถ้าผิดไปจากนพสินภูลสวัสดิ์ก็จะเป็นพลตำรวจโทนายวัฒน์พระเดิมชิดซึ่งจะโยกจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดจะมาอยู่ที่นครบาลแต่โผที่สอง
นายวัฒน์ ภาคเจ็ด อืม คนละคนเลยอ่ะ
พลิกเลยชื่อนพสินหลุดชื่อนายวัฒน์หายไปไหนไม่ทราบ
ทำไมพลิกเป็นชื่อนี้ กลายเป็น
ปรากฏว่านครบาลกลายเป็น
พลตำรวจโทสันติชัยนิรมัยเจรตำรวจ
จเรตำรวจ
จับตานะ
สันติชัยนิรามัยชื่อนี้ฉายาในยุทธจักรก็คือเม่นขาว
เม่นขาว
เม่นขาว
ถึงว่าเขาพาดหัวกัน เม่นขาวกลับคืนอืม
เม่นขาวโอเค
อืม
ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งปีนี้ก็ว่าง
ค่ะ ค่ะ
โผแรกเลย
โผแรกที่ออกมาก่อนหน้านะ
มีชื่อสองชื่อ
ค่ะพลตำรวจโทสิทธัตเขตภูวัฒนเศรษฐ์เจรตำรวจกับพลตำรวจตรีบัณฑิตตุงคะเสรณีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
โอเค ถ้าสิทธิเขตก็จะ ย้ายในระนาบเดียวกันจากผู้บัญชาการขาลอย
ค่ะ
มาเป็น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
อ่ามีตำแหน่ง
ขณะเดียวกันถ้าสะบัดไปที่บัณฑิตบัณฑิตก็ ขยับขึ้นมาจากรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
ภาคหก มาอยู่ภาคหนึ่ง
แต่โผที่สองไม่ใช่ทั้งสองคน
คนละคนอีกละ
โผที่สองกลายเป็น
พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงค่ะเป็นผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพล
โอเค ผู้บัญชาการภูธรภาคสอง ภาคสองนะภาคสอง
ค่ะภาคสองแล้วนะ
ภาคสองนะภาคสองโผแรกโผที่หนึ่งมีสองชื่อ ชื่อที่หนึ่ง
พล พลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ค่ะเป็นผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตรกับอีกชื่อหนึ่งพลตำรวจตรีฉัตรชัยสุรเชษฐ์พงศ์รองผู้บัญชาการภูธรภาคสอง
โอเคแต่โผที่สองหลุดทั้งคู่
เออกลายเป็นชื่อนี้ค่ะที่มาแรงโผสองก็คือพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรเป็นผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตรเช่นกัน
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
ค่ะ
อืมอืม
ชื่อนี้ค่ะโผแรกใช่ไหม
โผแรก
พลตำรวจโทกฤษดาการจนะอลงกรณ์ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตร แต่พอโผสองเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
กลายเป็นพลตำรวจตรีธรรมศักดิ์ปิ่นทองรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
โอเค ขีดเส้นใต้ที่ชื่อธรรมศักดิ์ปิ่นทองไว้ให้ดีๆนะชื่อนี้มีที่มา
อ่า
โอเคผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่โผที่หนึ่ง
โผที่หนึ่งมีสองชื่อเช่นกันนะคะพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรค่ะเป็นผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตรกับพลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรมรองผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตรเช่นกัน
แต่โผที่สอง
กลายเป็นชื่อนี้เลยค่ะมาแรงค่ะพลตำรวจตรีฉัตรชัยสุรเชษฐ์พงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
โอเคไปกันที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ชื่อนี้ค่ะยังเหนียวแน่นทั้งโผหนึ่งและโผสองหรือเปล่าไปดูกันนะคะชื่อพลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครมาจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ก็อยู่ที่เดิม
ที่เดิม
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกก็น่าจะเป็นคนเดิมอยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะพลตำรวจโทกิตติศักดิ์ดุรงควิบูลย์
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดอันนี้ก็ว่าง
ค่ะ
โผโผแรกโผแรกโผแรกเขาบอกว่า โผแรกนะเขาบอกว่าพลตำรวจโท นายวัฒน์พเดิมชิดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดสมมุติว่าถ้าไม่ได้เข้ากรุงเทพ
ค่ะ
ไม่ได้เข้ากรุงเทพ
อืม
ไม่ได้ไปเป็นผู้บัญชาการนครบาลก็ยังจะอยู่ที่เดิมก็คือภาคเจ็ด
ไม่ได้ขยับอืม
โอเค ในโผที่สองก็ยังเป็นชื่อนายวัฒน์อยู่ภาคเจ็ดไม่ได้ขยับไปไหนนะ
เป็นชื่อนี้ แสดงว่ายังอยู่ที่เดิม
ภาคแปดนี่ไม่ ภาคแปดเนี่ยโผแรกมีสองชื่อ
ค่ะ
ชื่อแรก
ชื่อแรกคือพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดแล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งคือพลตำรวจโทสันติชัยนิรมัยเจรตำรวจ
โอเคโผที่สองครับสะบัดเป็น
สะบัดเป็นพล
ไม่สะบัดไม่สะบัด
ไม่สะบัด
พลตำรวจโทสุรพงศ์ก็ยังอยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะ
ขณะที่โผสองสันติ ชัยนิรามัยเจรตำรวจเม่นขาว
ผบชน
จะ
นครบาล
จับ
ขึ้นนครบาลใช่ไหม
จะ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 สไลด์ไปคุมนครบาล
ใช่ค่ะ
ตำรวจภูธรภาคภาคเก้าผู้บัญชาการชื่อเดิม
ชื่อเดิมค่ะ ชื่อเดิมชื่อเดิม
ชื่อเดิมต่อไปนี้ต่อไปนี้ต่อไปนี้เป็นตำแหน่งที่น่าสนใจนะ
เอามาดูสำคัญสำคัญ ใช่ค่ะ
โอเค ผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลโผที่หนึ่ง
เป็นชื่อพลตำรวจตรีวรวัฒน์อมรวิวัฒน์รองผู้บัญชาการสันติบาลกับอีกชื่อหนึ่งก็คือพลตำรวจตรีภูมินทร์พุ่มพันธ์ม่วงจากรอง เอ่อผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
สอบสวนกลาง ครับ ขีดเส้นใต้ที่ชื่อภูมินทร์พุ่มพันธุ์ม่วงให้ดีๆนะ ชื่อนี้ตั๋วช้างชีวิต มากับตั๋วช้างเกือบจะโดยตลอดภูมินทร์พุ่มพันธุ์ม่วง
ค่ะ แต่ไปดูโผสองสิ
วันนี้
อืม
พลังของตัวช้างยังจะสามารถส่งภูมินทร์ให้ไปต่อได้หรือไม่ต้องจับตา
ค่ะ
ขณะที่โผที่สอง
กลายเป็นชื่อนี้ค่ะพลตำรวจตรีบัณฑิตตุงคะเสรณีรองผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
ผู้บัญชาการตำรวจ ไซเบอร์
ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอท
สำคัญมาก
ก็คือผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์
อืม
โผที่หนึ่ง
โผที่หนึ่งมีชื่อพลตำรวจตรีมณฑลบัวจีบค่ะเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลนะคะ
ใช่ครับ
แล้วมีอีกชื่อหนึ่งค่ะพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
โอเค
แต่พอชื่อโผสองกลายเป็น พลตำรวจตรีมณฑลบัวจีบค่ะ
ก็คือจะมีชื่อเดียว
เหลือชื่อเดียวแล้วตอนนี้
มณฑลบัวจีบเนี่ยชื่อติดทั้งโผหนึ่งและโผสอง
ค่ะ
รองตุ้มวิวัฒน์คำชำนาญติดเฉพาะโผหนึ่งพอถึงโผสองชื่อหลุด
จะแทรกได้ไหม ใช่ค่ะ หลุดไปแล้ว
ติ๊กที่ชื่อวิวัฒน์คำชำนาญไว้นะ
ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสตม
สตมนะคะโผแรก
โผเดิมโผเดิม
โผแรกนะพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงค่ะเป็นผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลกับมีอีกหนึ่งคู่ชิงคือพลตำรวจโทพิธิพงศ์ประยูรสิริผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตร
แต่โผที่สอง
กลายเป็นชื่อนี้ค่ะพลตำรวจตรีภานุมาศบุญรักษ์ค่ะรองผู้บัญชาการสตม สไลด์ขึ้นมา
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับ
ปสปส
ปสปส
มีสองชื่อค่ะพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลกับพลตำรวจโทพิธิพงศ์ประยูรสิริผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตร
มาถึงโผที่สองพลิกหมดเลย
แต่ พลิกเลยกลายเป็นชื่อนี้หลายคนคุ้นดีค่ะพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ค่ะ
เพราะโผที่สองยิ่งยศ จะจะย้ายไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่ง
โอเค
อืม
ตำแหน่งสุดท้ายครับผู้บัญชาการตำรวจตชดโผที่หนึ่ง
พลตำรวจตรีวีรชนบุญทวีค่ะรองผู้บัญชาการภูธรภาคห้านะคะกับพลตำรวจตรีนิตินัยหลังยาหน่ายรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าแต่พอชื่อสุดท้ายเหลือชื่อเดียวค่ะพลตำรวจตรีวีรชนมาแรง จบไหมโผนี้พี่ดนัย
ค่อนข้างค่อนข้างจะใกล้เคียงตั้งข้อสังเกตเขาพูดกันว่า
บ่ายนี้จบไหม
เขาพูดกันว่า รองผู้บัญชาการ ที่อยู่ในตำแหน่ง ไม่ถึงสามปี
ไม่ถึงสามปีนะ
สี่คน จะไม่ได้ขึ้น
สี่คนนะจะไม่ได้ขึ้น
ประกอบด้วยภูมินทร์พุ่มพันธุ์ม่วงวิวัฒน์คำชำนาญ
อ๋อชื่อที่หลุดโผไปอ่ะ
ใช่ใช่
อยู่ในโผหนึ่งแต่ไม่อยู่โผสองอ่ะ อืม
ก็นพสินธุ์พูลสวัสดิ์
ค่ะ
สมบูรณ์เทียนขาวนพสินธุ์พูลสวัสดิ์นี่เป็นรองผู้บัญชาการที่นครบาลภูมินทร์พุ่มพันธุ์ม่วงนี่เป็นรองผู้บัญชาการที่สอบสวนกลางสมบูรณ์เทียนขาวนี่เป็นรองผู้บัญชาการที่
อืม
ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
วิวัฒน์คำชำนาญเป็นรองผู้บัญชาการที่ตำรวจไซเบอร์
ไซเบอร์ อืม
ในสี่คนนี้
เขาบอกว่าจะไม่ได้ขึ้น
ในสี่คนนี้ อยู่ไม่ถึงอยู่ในตำแหน่งรองผู้บัญชาการไม่ถึงสามปีจะไม่ได้ขึ้นจะหลุดทั้งสี่คนและน่าตั้งข้อสังเกตว่าทั้งสี่คน
แต่
มาจากตั๋วช้าง พื้นเพมาจากตั๋วช้าง
พื้นเพนะอืม
แต่เกิดอะไรขึ้นแรงส่งตั๋วช้างอยู่ๆมันซับบั้นไปดื้อๆ
อ่ะ ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันขณะเดียวกันนะตามข่าวนะขณะเดียวกันนะตามข่าวนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็จะมีก็จะมีก็จะมี สามคนด้วยกัน ที่อยู่ในตำแหน่ง ครบสามปี
ครบสามปีพอดี
ครบสามปีพอดีก็จะได้ขึ้นตำแหน่งสำคัญสำคัญสามคนด้วยกัน
ค่ะ
สามคนด้วยกัน
อืม
ก็จะมีธรรมศักดิ์ปิ่นทอง
ค่ะ
ก็จะมีธรรมศักดิ์ปิ่นทองที่จะขึ้นภาคสาม
พลตำรวจตรีธรรมศักดิ์ปิ่นทอง ค่ะ
ก็จะมีมณฑลโบจีบก็จะขึ้นตำรวจไซเบอร์
ค่ะ ไซเบอร์ค่ะ
ก็จะมีวีรชนจะขึ้นที่ตชด
ตชดอืม
สามคนนี้สองคนผมรู้ที่จริงผมรู้ที่มาทั้งสองคนคนหนึ่ง
อ่ะ
ไม่เอาดีกว่าพักสักครู่ดีกว่าไหม
พักไหมหรือว่าต่อสาย
พักพักพักเลยดีกว่าไหม
อ่ะ
พักเลยดีกว่าไหมพักหนึ่ง
งั้นพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวมาว่ากันช่วงหน้าค่ะ